อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเอลซ่ากันต่อเลยครับ
你惹上了最不能惹的人。
อ่ะ skill แรกครับ วงวงจรสวรรค์นะครับ skill นี้สร้าง damage ห้าครั้งครับ เป็นกายภาพ ทุกการเสีย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ของเอลซ่าจะเพิ่มทำร้ายขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill แรงขึ้นนั่นเองครับ skill ที่สองครับ โล่ fairy ครับ skill นี้เอลซ่าจะตั้งโล่เหลืองขึ้นมานะครับ เป็น เป็นโล่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเกราะนะครับ เป็นโล่ แล้วก็สามารถสะท้อน damage แล้วก็รับ damage เวทได้ครับ เมื่อ skill นี้หายไปนะครับ เมื่อครบเวลาจะหายไปหรือโดน damage ครบจะหาย ถ้าในทีมเรามีตัวละครตายครับ ก็จะได้โล่ขึ้นมาใหม่ครับ อ่า skill ที่สามครับ ดาบวงจรครับ skill นี้ทำให้เอลซ่าครับกันสถานะนะครับ กันทุกสถานะยกเว้นนะครับ หลับแล้วก็ผนึกครับ แล้วก็ได้รับอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นด้วยครับ อ่า skill ดาบวงจรนี่ถ้าเป็นของคนที่อัพไปถึงเนี่ยแล้วเปิดเนี่ยครับเขาจะเขียนว่า ยี่สิบ วิใช่ไหมครับ อ่า แต่ว่าผมลองดูจากที่ลองดูเนี่ยครับ ยี่สิบ วิก็ยังอยู่ครับ อ่า น่าจะอยู่จนจบเกมนั่นแหละครับ แล้วก็กระบี่อัศวินครับ ทุกครั้งที่เอลซ่าครับบล็อกได้สำเร็จนะครับ จะเพิ่มค่าทะลุครับ แล้วก็ค่าป้องกันการทะลุนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มเกรดของตัวเองอีกด้วยครับ อ่า แล้วก็กระบี่เทพอัศนีครับ skill ปลุกของเขานะครับ อ่า skill ปลุกนี่ครับ เอลซ่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ
你惹上了最不能惹的人。
เอลซ่าจะกลายร่างต่อเมื่อ เอช พี เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อปลุกแล้วนะครับ skill ของเอลซ่าก็คือ
快给钱，
เลี่ยงแผดเผาครับสามสิบวิครับ
我要去买铠甲。
ก็คือว่า skill ไฟของนัตสึมาดาระ
你惹上了最不能惹的人。
หรือซีโร่นะครับ อ่า จะไม่สามารถทำอะไรเขาได้ครับ สามสิบ วิ แล้วก็เลี่ยง damage ครับเอ
快给钱，
ดี ครับเลี่ยง damage กายภาพครับ
我要去买铠甲。
แปด วิ ซึ่งจะมีโล่เหลืองๆขึ้น ถ้าระหว่างเขาโดนโจมตีเนี่ยจะขึ้นภูมิคุ้มกัน
你惹上了最不能惹的人。
ภูมิคุ้มกัน เนี่ยครับ แปด วินี้คือ damage กายภาพทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ อ่า
快给钱，
แล้วก็เพิ่มการทำร้ายของจักรสวรรค์ด้วยครับ
我要去买铠甲。
skill แรกของเรา นี่ครับ อ่า ทีนี้เรามาดูค่าบูชาเขาครับ ค่าบูชาเขาประกอบไปด้วย ครับ พลังโจมตีครับ แล้วก็เลือดครับ แล้วก็ป้องกันกายภาพ แล้วก็ป้องกันเวทมนต์ครับ แล้วก็ เอช พี สูงสุด แล้วก็โจมตีอีกทีครับ ซึ่งของเขาเน้นโจมตีสองอัน เลือดสองอันนะครับ แล้วก็บล็อกป้องกันอย่างละอันครับ ก็กลางๆครับ แต่เน้นไปโจมตีครับ เราก็มาดูค่า อ่า เรามาดู skill ที่น่าสนใจนะครับ ลืมครับ อ่า skill ของเขาครับ มีสาม skill ครับ เชื่อมโยงกันครับ นี่ครับ บล็อกครับ เมื่อเอลซ่าบล็อกได้ปุ๊บ เพิ่มค่าทะลุครับ เพิ่มค่าทะลุปุ๊บปุ๊บ คราวนี้ท่าแรกของเราก็จะแรงขึ้นครับ แล้วเมื่อท่าแรกของเราเนี่ยครับ เสียยิ่งผ่านไปเรื่อยๆครับ เสีย เอช พี ไปเรื่อยๆ ยิ่งเราสู้ไปเรื่อยๆ สู้ไปเรื่อยๆนะครับ เอช พี เราเหลือน้อยครับ damage ก็จะแรงขึ้นอีกครับ อ่าครับ แล้วก็นี่ครับ skill บล็อกครับ skill ที่กระบี่อัศวินครับ ก็จะเพิ่มบล็อกของเรา แล้วก็ให้ได้เกรดขึ้นครับ ก็คือยิ่งโดนบล็อกปุ๊บเกรดเพิ่มโจมตีเพิ่ม skill หนึ่งแรงนั่นเองครับ เอาเรามาดูค่าพันธนาของเขานะครับ มีอะไร มี เอช พี ครับ แล้วก็มีบล็อกครับ กันเวทครับ อ่า กันเวทครับ แล้วก็คีครับ แล้วก็ เอช พี สูงสุดครับ ซึ่งมี เอช พี สอง ครับ กันเวทสองครับ ซึ่งเขาเน้นมาเคาน์เตอร์ทีมเวทนะครับ เอลซ่า อ่า ทีนี้เรามาดูในคอนโซลกันครับ ใช้จริงเลย ซึ่งมีคนถามมาว่า เอาพี่ตัวแก้ทางมันตัวอะไรครับ ซึ่งเราจะมาแก้ทางมันให้ดูครับ ซึ่งตัวแก้ทางของเอลซ่านะครับ นี่เลยครับ เอลซ่าครับ โล่ของเขาตั้งกันเวทครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้เวทครับ เราจะใช้กายภาพ ซึ่งเราใช้เป็นนี่ครับ อ่า อุซบครับ เรามาดูว่ามันแก้ทางได้หรือเปล่า ซึ่งจากที่ผมลองมาลองตีก่อนหน้านี้ครับ ลองตีประมาณ สามสี่ ทีก็ชนะหมดครับ เพราะว่าเนี่ยครับ เอลซ่ามันตั้งโล่เนี่ยครับ เพิ่มบล็อกเนี่ยครับ คือมันกันเวทครับ พวกอิจิโกะ พวกทีมเวททั้งหลายแหละนะครับ ก็คือว่ามันจะตีมันไม่เข้าครับ นี่ครับ อุซบยิงครับ อ่าครับ แต่จะมีช่วงที่เอลซ่าแปลงร่างขึ้นกันแปดวิครับ อ่าครับ นี่ครับ อุซบยิง แล้วเอลซ่าเป็นตัวที่เลือดเยอะครับ อุซบเลือดเยอะก็จะยิงนี่ครับ ขึ้นภูมิคุ้มกันครับ เพราะว่ามันมีโล่ทองอยู่ พอหมดแปดวิถึงจะยิงมันเข้านะครับ อ่า อ่า ตานี้แพ้ไปครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกตานะครับ เพราะว่าอย่าง อย่างที่เห็นนะเมื่อกี้อุซบก็ยิงพลาดไปหลายทีเหมือนกันครับ แล้วอุซบก็เลือดน้อยครับ ถ้าเอามาบวกตรงๆกับเอลซ่าอย่างนี้อาจจะเห็นผลยากครับ แต่ถ้าอยู่แบบทีมห้าอย่างเงี้ยครับ แนวหลังเนี่ยครับ อ่า เหลืออุซบตัวเดียวเงี้ยครับ อุซบได้ยิงเงี้ยครับ ก็ชนะครับ อย่างที่บอกครับ ผลมันออกมาไม่เหมือนกันเสมอไปครับ บางทีตี ตีพลาดตีอะไร skill ไม่โดนบ้างเนี่ยครับ อุซบยิงพลาดบ่อยครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ติดภูมิคุ้มกันครับ พอแปลงร่างแล้วจัดได้ว่ากันทั้งเวทกันทั้งกายภาพเลยก็ว่าได้ครับ นี่ครับ อ่า ชนะครับ คราวนี้เรามาดูตอนเป็น ห้าห้า นะครับ อ่า ซึ่งทีม ห้าห้า เราจะจัดอย่างนี้ครับ เราจะใช้เอลซ่าครับ ซึ่งเอลซ่าเนี่ยเราบอกแล้วมันเป็นทีมเคาน์เตอร์เวทเนาะ เราก็จะจัดทีมเวทให้มันเลยครับ สองทีมครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแค่ตัวหน้าอย่างเดียว นี่ครับ ใส่พิตตี้ไปด้วยครับ กันเอลซ่าไปด้วยครับ เวทอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ได้ครับ มินาโตะครับ อีกทีมหนึ่งเราก็จะเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัวหน้า นี่ครับ อิจิโกะครับ อ่าเรามาดูข้อดีของเอลซ่านะครับหนึ่งครับมันกันสถานะครับ พอยืนข้างหน้าปุ๊บกันสถานะปุ๊บ ไม่ติดหินไม่ติดอะไรแน่นอนครับแต่ว่ายังติด slow ของตัวน้ำแข็งอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ข้อดีหลักของมันเลยคือเมื่อเพื่อนตายครับไปอยู่เมื่อตอนเพื่อนตายครับพอเพื่อนตายครับโล่เหลืองๆของเขาเนี่ยก็จะขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งถ้าอีกทีมหนึ่งเป็นเวทเนี่ยครับก็จะติดโล่ไปครับ ส่วนข้อเสียหลักๆนะครับคือผมมองว่าอ่าข้อดีคือเกรดขึ้นไวมากเลยนะครับเอลซ่าเนี่ย ส่วนข้อเสียของเขาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นข้อเสียของไอ้พวกท่าหลายฮิตนะครับว่าบางทีอ่ะมันจะมีตัวที่แบบเนี่ยท่าหลายๆฮิตอย่างเอลซ่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันรวมเป็นฮิตเดียวแล้วปล่อยไปทีเดียวเนี่ยครับเกรดของฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ขึ้นรัวครับ แบบรวมแบบห้าทีรวมเป็นเหลือ damage ทีเดียวนะครับก็จะแรงครับแต่ว่าอันนี้คือ กระจายมาห้าฮิตนะครับก็เป็นตัวเพิ่มเกรดให้อีกทีมได้เหมือนกันอ่าดูครับ damage ครับไงครับ อ่าโดนตัดท่าครับถ้าอีจิโกะเอ้ยถ้าเกิดพิตตี้ไม่จับไว้ก่อนเมื่อกี้นี่อาจจะตายได้ครับ ก็ธรรมดาตัวทองครับ อ่าแต่ว่า ตัวทองแต่มันหาปั้นยากนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะปั้นเป็นอิจิโกะเจ็ดดาวจริงๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตอนไหนจะได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นเอลซ่าเนี่ยครับก็เห็นหลายคนครับหกดาวห้าดาวกันแล้ว อ่าเรามาดู skill ครับนี่ครับ เพื่อนๆแทบจะได้ยืนไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าต้นเกมนี่อิจิโกะตีติดหินหมด อ่าดูครับยืนตากระพริบกระพริบ damage สองสองหมื่นสี่พันเนี่ยครับ นี่ครับพระเอกของเราอ่านางเอกเลยผู้หญิงครับ อ่าสิบล้านนะครับส่วนอิจิโกะทำได้สามล้านนะครับอ่าแล้วครับพวกพวกเขา ก็สรุปนะครับว่าเอลซ่าเป็นตัวที่ สร้าง damage หมู่ได้ดีครับ แล้วก็ยืนชนทีมเวทได้ ค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวครับ ถ้าไม่เจอแบบซบมาหรือว่าตัวที่เป็น damage กายภาพปนมาด้วยนะครับ ถือว่าเขาทำได้ดีเลยครับ อ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ เรามาดู ตำแหน่งที่เขาควรยืนกันครับ แผนนั่นเอง ถามว่า เอ้าพี่ผมเอาไว้อ๋อแผนอยู่ตรงไหนวะ นี่ครับ ซึ่งมันจะมีแยกออกมาใช่ไหมครับตัวที่ควรยืนครับบางคนเอาไปยืนสะท้อนครับก็ได้ครับสะท้อน แต่ว่าจริงๆแล้วเอลซ่าควรจะยืนให้นานครับคือรับ damage เพราะว่าถ้าเอลซ่าบล็อกเยอะๆมีโอกาสติดบล็อกเนี่ย เอลซ่าก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเอลซ่าไม่ติดบล็อกแต่ว่าโดน damage รัวๆรัวๆรัวๆตายไปก่อนเนี่ยมันก็น่าเสียดายครับเพราะว่าบางคนเล่นเอลซ่าเนี่ยส่วนใหญ่เอลซ่าจะเป็นตัวพลิกเกมนะครับว่าเพื่อนตายหาหมดแล้ว เหลือเอลซ่าตัวเดียวเนี่ยครับแล้ว มีเลือดพอประมาณเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งทีมเลยครับถ้าไม่เจอทีมแข็งจริงๆอ่าครับ อ่าครับ นี่ครับ ไว้ประมาณนี้ครับ ตรงกลางก็คือจะเป็นลดการทำร้ายนะครับ หรือจะเป็นหลบก็ได้ แต่หลบก็คือแบบถ้าหลบมันก็ไม่โดนบล็อกไง เพราะว่ามันหลบได้ใช่ไหมอ่า อ่าครับ งั้นก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ว่าถ้ามีเวลาว่างๆก็จะมาทำตัวต่อไปให้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม